สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตหรือสุดฮิตแพ็กการ์ดตัวละครที่ได้จากการเล่นชนะแผนที่ลูกเต๋าก่อสร้าง 5 ตานะนี่นะแพ็กการ์ดนี้นะครับเดี๋ยวเปิดได้การ์ดอะไรผมก็จะเอาการ์ดนั้นไปเล่นนะรับก่อนนะครับฟับ เราไปดูในกล่องข้อความกัน นี่นะ สุดฮิตแพ็กการ์ดตัวละคร S บวกนะเปิดเลยนะ การ์ดอะไรเอ่ยการ์ดอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ฮึบ Snow Queen Isabel ปะเดี๋ยวเราไปอัพการ์ดแล้วก็จัดเซตกัน ผมได้อัพการ์ดแล้วก็จัดเซตมาแล้วนะครับปะเราไปดูความสามารถของ Snow Queen Isabel กันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาส 40 เปอร์สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติแล้วก็เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะครับทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับความสามารถนี้คล้ายๆกับความสามารถของแปลนตึกลอยฟ้านั่นเองนะครับผม เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 65 เปอร์ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นั่นเองนะ มาตอนนี้ความสามารถที่2นะครับเมื่อเริ่ม turn แรกของฉันเนี่ยจะได้เลือก1ใน3ความสามารถนะครับมีกันวิก90 เปอร์ใช้ได้2ครั้งมีเอฟเฟกต์ผลกระทบและก็มีโดรนก๊อปปี้55 เปอร์ให้นะครับผม เส้นจะเล่นก็มีนะครับหมวกอาร์คิว โดนัทใหม่ ปืนหมัด power แมวเหมียว และก็บัตรเชิญหุ่นเล็กกาฟองสบู่นะครับคอนเซ็ปต์ผมคือถอยผ่านเตะสาบแล้วนะครับเอา stop ไปวางบนหลุมดำเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถอยไปชน stop แล้วลงหลุมดำนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่าปะเราไปดูกัน มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
เดทนะครับผมไอ้เหี้ย เจอตัวตึงเลยนะ ขอทอยคนที่สองได้ไหมว้าวเขาใส่นะครับหมวกหุ่นเหล็กกาไทเทเนียม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ปืนหมัดเพชร รองเท้าดอก Super Dimension
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
Snow Angel นะโอ้โหยังโหดเลยทุกคน
การได้มาสินะ
เขามีการสาปนะอยู่ในปืนหมัดเพชรนะ ไอ้เหี้ยเราจะสาปเข้าไหมเนี่ยโอ้โห
การได้มาสินะ
จอยอเพื่อน
Double
เราเลือกอะไรดีอะ เราเลือกเอฟเฟกต์ผลกระทบไหม ถ้าเกิดเราสาบได้แล้วเราเอา stop วางเขาทอยชน stop ปั๊บ ตกหลุมดำ ในโดนัทใหม่เนาะแล้วก็ขังฟองสบู่เฮ้ยไม่แน่เนี่ย
เปิดพิธีบ้าน
เอาเอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วกันมา ปั๊บ ไปลูกสู้เขา
Double
เคลื่อนย้ายไปแถว เอาแถวนี้แล้วกันเนาะ ฟับก่อสร้าง
ตาฉันแล้ว
ยังไม่อัปเกรด mark ยังไม่อัปเกรดเป็น landmark นะลิ้นพันกันแล้วมา ชกสาบขโมยเงินในหมัดแมวเหมียว ในบัตรเชิญเล็กกาฟองสบู่
12
ยังไงซึบเข้าไป มีอะไรไหม ป้องกันการสาบจากหมัดเพชรนะ
การได้มา
ก่อสร้าง landmark เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะ เอาหลุมดำวาง เอา stop วาง กลับเมืองเนาะ ปั๊บ เก็ตหิมะขึ้น
การได้มาสำเร็จ
แหมไม่ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงดี ขอคิดก่อน เอาหลุมดำวาง เอา stop วาง วางไหนดีนะ โอ้คิดหนักเลยอะ วางเลยแล้วกัน <laughs> วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะถอยผ่านเพื่อจะเตะจะสาบอะไรก็ว่ากันไป ยังไงสาบเลยนะอ้าว
มาเพื่อฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถวกลับเมืองไม่ได้ทุกคนถ้ากลับเมืองได้นะ เอา stop วางโอ้เป็นเรื่องเลยเนี่ย ลุ้นนะลุ้นแปน แปนว่าไงโอ้โหแปนไม่ติด ถ้าแปนติดนะ stop มาแล้วเธอเอ้ยเอ้างานเข้าถอยบ้านได้อีก
ขโมยสำเร็จ
เดี๋ยวเพิ่งถอยกลับหลังใจเย็นเพื่อน เฮ้ยโชคดีที่ไม่ถอยกลับหลังนะ
การได้มาสำเร็จ
แม่กิติมะ <laughs> ทำพิษเลย ยังไงเนี่ย หมายใกล้แล้วละ เส้นทางเปลวไฟ ไหนจ๊ะ ถอยก้าวทีนึง
ขโมยสำเร็จ
โดนมาครับจ่ายเงินนะโอ้โห
ใช้การป้องกันนะ ใช้การป้องกัน
กาแตกเลย
ตาฉันแล้ว
เราได้ตอบตรงแล้ว ขอสาบเลยเพื่อน
8
อ๋อต่อยมืด มาเปล่าสาบนี่วะ
ยึดเมืองได้แล้ว การได้มาสำเร็จ
ปั๊บ ติดตั้งด่านตัวติดตั้งด่านตัวติดตั้งไหนดี ติดตั้งตรงไหนดี <laughs> เอ้าขางฟองสบู่ด้วยดีว่า ขางฟองสบู่ด้วยติดตั้งไหนดีนะ เอาติดตั้งนี้แล้วกัน
ชิโย
ไง เอาเบิ้ลได้โอ้ยสุดยอดไปเลยทุกคน
เจ๋งอะ
การ์ดบินนะโอ้ย สุดยอดเลยเบิ้ลได้เฉยเลยนะโดนสาบ2 ครั้ง
5
ดูหน้าหลัง3 ช่อง ใจเย็นเพื่อนใจเย็น กลับเมืองใช่ไหมเนี่ย อ๋อไปแถวไปแถว ไปแถวจากอ๋อรองเท้าดอก super dimension นะถอยกลับหลังนะถอยกลับหลัง เบิ้ลลูกเอ้ยเมื่อกี้เราถอยเบิ้ลนะ
ขโมยสำเร็จ
ขโมยลูกตาที่นึง กันขโมยเงินด้วย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะถอย12นะ ได้อยู่นะเตะ
2
นี่แน่นี่แน่จากนั้นแล้วก็เอาหลุมดำช้อน
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะโหดกันไปแล้ว อ้าว อ๋อ แหม ติด stop นะแล้ว เราได้เลือกสร้าง landmark นะเมื่อเรา ถอยผ่านจุดสตาร์ท ไม่ใช่ดิเมื่อเราตกจุดสตาร์ทอะไรผมวะ <laughs> ไม่สร้างเนาะเมืองนี้น่าจะแพงสุดละเอา stop วางไว้ไหนดีนะ เอา stop วาง ไว้อะมา
ชิโย
เขาไม่น่าจะรอดแล้วเพราะตกหลุมดำขังฟองสบู่ มับ ขายอ้าวทุกคน ตบเดทว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
เกรต้านะ
เย่ได้เล่นเป็นคนแรก
งามไส้ <laughs> ได้ถอยก่อนคนแรกนะโอ้
เกมเศรษฐี
ใส่ไฟปีศาจของพระเจ้ามาด้วยโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเราเลือก เลือกอันนี้ละกันนี่โดนก๊อปปี้นะ โดนก๊อปปี้เขาไม่ได้ใส่โดนก๊อปปี้มาเนาะมีเดินหน้าถอยหลังไหมไม่มีนะไม่มีเดินหน้าถอยหลัง เบิ้ลซะก่อน
12
เคลื่อนย้ายไปในแถว
การได้มา
แผนติด แผนติดเดี๋ยวเรา วางหลุมดำไว้แล้วก็วาง stop ไว้ อะไรล่ะ เบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้นะ
2
ปั๊บเอ้ยลูกไฟขึ้น
ฉันแล้ว
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
9
ไม่ธรรมดา <laughs> ลูกไฟเนี่ย
การได้มา
ฮ่า หลุมดำวาง stop มาปะเนี่ย กลับเมืองกลับดีไหม ไม่กลับเนาะไม่กลับดีกว่าอ่ะมา
6
ไงเกต้า ไม่สร้าง landmark นะโหลดอย่าชน stop ด้วยเบิ้ล4ไปนะครับเบิ้ล4ไป เดี๋ยวนะ
การ
เขาใส่หมวกอาร์คิวมาเอ้ยใส่หมวกอาร์คิวมาผ่าน stop ไม่ได้หรอกอ้าวแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็ล้าง stop ไปละ หลุมดำวางนะ
การได้มาสำเร็จ
เปิดเทศกาลทีนึงโอ้โหยังเอา กลับเมืองใช่ไหมเนี่ยกลับเมืองนะครับกลับเมืองเมื่อกี้เขาสร้าง landmark โดนก๊อปปี้ผมติดนะโดนก๊อปปี้ที่ผมเลือกมาจากการ์ดนะ เพื่อเอ้าเจิดหมวกหลุดโอ้โหพี่น้อง <laughs> โธ่
กัน
ตัดการสู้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  โอ้ยหมวกหลุดนะ85เปอร์หลุดเฉย
Double 2
เอ้าเอ้าโอ้โหเขามีรองเท้านะแหมเขามีรองเท้า กักขังยูนิคอร์น
เปิดพื้นที่มอบรางวัล
ติดหมวกนะ เอ้ยยังไงเนี่ย ฮะไปมุมไปพิเศษอีก ไม่เรียบร้อยนะครับโอ้ยหมวกหลุดอ่ะ
ขโมยสำเร็จ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
มาเจอกับ
มาดูกัน
ดักมิววาลคิรีโอ้โห
ใครจะได้เล่นก่อน
ลำต่อไว้ลำต่อเห็นเลย
รับสู่ Line เกมเศรษฐี
เราเป็นต่อเห็นเลยเราเอาอะไรดีอ่ะ เอาเอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วกัน ฟ้าบ ฮะไม่ถอยกลับหลังหน่อยเหรอลูก ปืนหมัดแมวเหมียวไม่ถอยกลับหลังนะ
12
เราไม่ปานีนะเว้ยผู้เล่นใหม่เหรอเราก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันเนี่ยดูดิการเราไม่โหด เดินหน้าก่อนปั๊บ
Double 2
เก็บเบิ้ลไว้ ไปเล่น turn ที่2นะ โอ้เยี่ยมไปเลยบวกเท่าไหร่เนี่ย60เปอร์แล้วนะแปน ขึ้นย้ายไปในแถว มับโอ้โห70เปอร์ไปเลยจ้า เบิ้ล10มานะ ว้าเขาจะโจมตีเรายังไงวะเนี่ยโหดูดดีว่ามีดูดนะมีดูด
Double 2
มีดูด ยังไง วางเมืองนะครับวางเมืองแปดไม่ติดเหมือนกันนะ ถอย10มาอ้าว
ชิโย
อ่ะไม่มีอะไรมีอะไร
ตาฉันแล้ว
มา ถอยกับหลัง ถ้าถอยกับหลังเนี่ยมันจะเตะแน่ๆนะ
12
ปั๊บเตะทีนึง
ตาฉันแล้ว
ฮะ <laughs> กี่เปอร์เนี่ย
Double 12
ขึ้นไป80 เปอร์นะแปน
การได้มาสำเร็จ
ไม่ 100 เปอร์ไปเลยล่ะติดตั้งด่านตรวจ เอาหลุมดำช้อน แล้วก็ติดตั้งด่านตรวจติดตั้งก็ติดเอ้ย ไปวางทำไมตรงนี้วะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปั๊บ
การได้มาสำเร็จ
เอาหลุมดำช้อน
ตาฉันแล้ว
5 5ได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บ
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงฉัน ปั๊บ
การได้มาสำเร็จ
ติดตั้งด่านตรวจเดี๋ยวเราติดตั้งตรงนี้โชว์ ล่วงไปขังฟองสบู่ใช่ไหมมับเฮ้ยยกเว้น <laughs> แม่ ยกเว้นอีกไหมโอ้โหยกเว้น2 ดอกโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนหนูดีนะมันไม่กลับมาแถวใกล้ๆเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยว่ะแถมบุรินจักรพรรดิ ยกเว้น2 ดอกเลย เบิ้ลอีก
2การได้มาสำเร็จ
ดูด้านหลังตีช่อง คืออะไรเนี่ยไปแถวโอ้มีแถมนะการนี้มีแถม กลับเมือง
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยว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  โอ้กลับเมืองอีก
การได้มาสำเร็จ
สุดยอดเลย ตูมถึงนั่งมีเตะได้มั้งเนี่ย การนี้มีเตะได้มั้งใช่ไหม นี่ไง ถอยผ่านนะเตะนะดีนะแปนไม่ติดถอยกับหลังไหมเนี่ย
ชิโย ตาฉันแล้ว
เอ้ยถอยกับหลังอยู่ ขอเตะทีดิ
10
ปักเข้าไปนึง
ขโมยสำเร็จ
ขโมยเงินได้นะเมื่อกี้
พิเศษ
จากหมัดแมวเหมียวเนาะ ถ้าเกิดเรา ช้อนใหม่ไหม ขาใจไว้ <laughs> มันยกเว้นดีเหลือเกิน หลุมดำช้อน stop วางไว้ไหนดีอ่ะ stop วางไว้หน่อย landmark เราเนี่ยมา จะไง มับไม่ยกเว้นแล้วนะไม่ยกเว้นแล้วนะ
เย้
ไม่มีตัดการ์ดนะ
9
ถอยก้าวไปนะครับ
ขโมยสำเร็จ
ตัด recharge ยังดีแน่นี่แน่ อ้าว <laughs> ก็ไม่มีอะไรที่มันจำกัดขังเลยไอ้ล้มละลายเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องสนุกวิ่งของฉัน
นักลงทุน
อะ <laughs> เป็นไงบ้าง เปิดแพ็กการ์ดตัวละครฮิตแล้วเปิดได้สโนว์ควีนอิซาเบลมานะคือการเก่าแล้วนะครับเล่น ไม่ไหวหรอกนะ คือผมใส่จี้มาที่แบบว่ามันพอ จะสู้เขาได้ก็ตรงที่จี้นี่แหละนะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย